สวัสดีครับผมเชฟบี้จากครัวทำเองกินเองครับวันนี้มากับเมนูพิเศษครับคือไข่ดาวชีสครับผมเอ้าก่อนอื่นนี่ครับต้องมีครับขนมปังฝรั่งเศสครับหรือขนมปังอะไรที่มันใหญ่ๆอย่างนี้ครับไม่ยากนะครับพอมีให้เราทำการตัดมันครับบางคนถามว่าหนาแค่ไหนไม่ต้องหนาครับผมบางๆประมาณสักหนึ่งนิ้วครับผมนิ้วยาวเท่านี้ใช่ไหมพี่บี้ยาวบ้านะหมายถึงแค่นี้ไม่ใช่อย่างนี้นะหนึ่งนิ้วครับผมถ้าอยากทำหลายอันก็ทำหลายวงครับแต่ของพี่ทำแค่ไม่กี่วงครับผมตัดมาสามก่อนแล้วกันครับอ่าตัดหนึ่งสองแล้วครับโอเคสามครบครับผมจากนั้นครับให้แหวกมันออกครับแหวกมันออกอ่าให้มันมีวงตรงกลางครับผมและทำการแคะไส้มันออกครับผมจากประสบการณ์การเรียนจากอเมริกาสิบสองปีของผมในการเป็นเชฟนะครับเขาบอกว่าการทำอาหารต้องใจเย็นๆครับขวานไส้มันออกครับ บางคนว่าขวานแล้วมันขาดทำยังไงครับทำใจครับผมหรือไม่ก็ทำใหม่ครับมาดูครับขั้นตอนนี้สำคัญครับผมบีบให้มันเป็นวงครับผมอันนี้ขาดครับผมขาดไม่เป็นไรครับช่างมันครับผมทิ้งครับ ทันป่ะ
ทัน
อ้าวต่อมาครับขวานครับอย่าลืมขวาน วงไม่สวยครับผมไม่สวย ไม่เอาครับวงไม่สวยเราเอาใหม่เป็นเชฟเราต้องใจเย็นผมว่าขนมปังที่มีเราจะผิดประเภทครับแต่ไม่เป็นไรครับมันทำได้หมดแหวกไส้มันออกครับเอามันขาดเราก็ช่างมันครับผมให้เราอันนี้ครับขนมปังตัวนี้ครับแตะเข้าไป เราได้วงไข่มาแล้วครับผมสองอันตอนนี้ เอาระหว่างรอครับเปิดแก๊สเลยครับผมนี่เรามีเนยครับผมอ่าใส่ แล้วทำให้กระทะนี่ครับมันลื่นแล้วก็ทาเนยให้ทั่วไม่ต้องเยอะครับเดี๋ยวมันอมน้ำมันเดี๋ยวอ้วนครับผม อ่ะ นี่ครับสำคัญเมนูนี้ต้องมีชีสครับผม
ล้างมือนะพี่
ฮะ ยังครับต้องล้างมือก่อนครับผมเพื่อความสะอาดอ่า วางลงไปครับขนมปังที่เรา บรรจงทำให้มันเป็นกลมๆครับอ่ะชีสของเราครับปั้นเป็นเส้นนะผม อันนี้ปิดไปก่อนครับผมยังไม่พร้อมเราทำให้ชีสของเรานี่ครับเป็นเจดีอย่างนี้ครับ
ลืมปิดตู้เย็น
ฮะอ้าวลืมปิดตู้เย็นครับผมอ้าวปิดตู้เย็นก่อนครับอ้าวปั้นชีสเราให้เป็นวงๆอย่างนี้ นี่ได้มาแล้วครับเป็นเส้นยาวๆทำเป็นวงคล้ายๆกับขนมปังครับผม ตรงวงเล็กกว่าวงขนมปังนิดนึงครับผม นำวงที่ได้ครับใส่เข้าไปในขนมปังเลย นี่ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อีกอันเช่นกันครับผมใส่เข้าไปครับ อ่า จากนั้นครับไข่ครับผมขาดไม่ได้ เราไข่แล้วพร้อมกับถ้วยครับผม นี่ครับ ตอกไข่ลงไปเลยครับ นี่ตอกไข่ลงไปแล้วตอกไปอีกครับ อ่า แล้วให้ทำการครับผม ใช้ขวดเปล่าๆนี่แหละครับ ดูดไข่แดงขึ้นมาครับ นี่ครับวิธีการก็คือเอาลงไปตรงๆแล้วกดไปที่ไข่แดงครับ แล้วดูดมันขึ้นมาครับนั่นได้แล้วครับแล้วปล่อยมันลงไปครับผมตรงกลางนะครับอ่าอย่างนี้ครับผม อ่าจากนั้นครับผมเปิดไฟครับใน แอะแอะชีสจะเริ่มละลายนะครับตอนนี้ไฟปานกลางครับไฟปานกลางไม่ต้องแรงมากแล้วรอครับผม ระหว่างรอครับเอ้าเปิดเพลงให้ไข่ฟังครับผมพร้อมนะครับ ไข่ดาวเราเริ่มจะสุกแล้วครับผมเอ้าผมปิดเตาแก๊สไปตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้ครับ
ฮะ
สแกนแผ่น
เอาตอนสแกนแผ่นผมปิดเตาแก๊สเรามันจะสุกไหมครับเนี่ยขอเปิดอีกแป๊บหนึ่งครับผมไข่มันใกล้สุกแล้ว โอ้ทำกับข้าวนี่มันเหนื่อยจริงๆครับผมจานครับผมจานมาครับมาขั้นตอนต่อไปครับผมนำไข่ที่ได้ครับมาใส่ในจานครับผม ค่อยๆแซะครับ นี่ ใส่ลงไปครับ อ่าสวยงามเย่ต่อไปครับขั้นตอนการตกแต่งครับผมเพื่อให้เมนูมันน่ากินขึ้นเราจำเป็นต้องตกแต่งครับตามสไตล์เชฟบี้ประสบการณ์สิบสองปีจากอเมริกาครับผมที่ผมใช้ครับมันคืออ่าช็อกโกแลต อุ้ยอุ้ย ว้าวเป็นไงครับผมเป็นหน้าแล้วครับแต่ครับยังไม่พอครับ นี่เลย <laughs> เรามีทีเด็ดซ่อนอยู่ครับผมคือวิปครีมครับผม อืมอร่อยมาวิปครีมคงเป็นหนวดครับผม โอเค คิ้วนะครับผม เรียบร้อยครับผมกับเมนูไข่ดาวชีสของเราครับวันนี้อ่ะทำเองกินเองครับเสร็จแล้วก็ต้องไปให้ชาวบ้านกินด้วยครับผมไปเลย หั่นครับผม ทำเองกินเองครับขอชิมก่อนเลยครับผม อืม ไม่มีคำบรรยายแล้วครับเหมือนได้นั่งควายธนูไปกินไข่ดาวชีสที่ประเทศไต้หวันครับผม ผมไม่รู้ผมจะเอาอะไรมาบรรยาย ชิมเลยครับ
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยมันหวานตรงไหนวะ
อ๋อสุดยอด
อืม
เฮ้ยไป
เป็นไงความอร่อยมีจริง
หืม อร่อยมากเลยสุดยอด
อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
เรื่องใช่ไหมมันโอเคเลยอ่ะ
อร่อยนี่อร่อยครับผม เป็นไงบ้างครับกับทำเองกินเอง อี พี สี่ ในครั้งนี้ครับกับเมนูไข่ดาวชีสครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับกดเลยตรงนี้ครับผมและคลิปย้อนหลังของพวกเราเมนูอื่นๆครับกดดูได้ตรงนี้เลยครับส่วนทำเองกินเองในครั้งหน้าอยากให้เราทำเมนูอะไรคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับอย่า